ชาวเน็ตส่งความคิดเห็นพระเอกคนนี้ยิ่งแก่ก็ยิ่งหล่อหน้า วีเชฟออร่าพุ่งมาตั้งแต่ไกลเลยล่ะค่ะ หน้าเปลี่ยนและหล่อกระชากใจสาวๆเลย ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม และเดิมเมื่อเร็วๆนี้ นักร้องและนักแสดงหนุ่มจินจิโฮ อี พี สอง เอ็ม ที่สร้างความตกแตกตะลึงให้กับคนที่พบเห็น หลังจากปรากฏตัวนามาร่วมงานกับอีเวนต์แบรนด์ดังที่ซึ่งต้องบอกเลยว่าลงงานซีรีส์แล้วแต่ในบทบาทของหนุ่มหล่อต่างก็หัวใจสาวๆก็ทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองจะได้ไม่แปลกใจว่าที่เขานั้นพูดผู้ติดตามใหม่กันมากมาย แถมตอนนี้สร้างความกังหนักถึงนักแสดงไอดอลหนุ่มยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย แม้ว่าเขาจะมีรูปร่างที่หน้าตาหล่อเหลาแล้ว แต่แฟนๆก็แฟนก็อดไม่ได้เลยที่สังเกตเห็นว่าใบหน้าของหนุ่มจองโฮมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดว่าเมื่อเทียบกับกันในอดีตนั้นเขานั้นคล้ายกับหนุ่มเจ้าเสน่ห์นั่นเอง ส่วนตลกรุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยค่ะ ในการของเขานั้นดูเฉียบคมและบรรดาชาวเน็ตต่างก็การพาดว่าของเขานั้นพวกเขานั้นก็ยังสังเกตเห็นว่าในการลดน้ำหนักอีกด้วยในขณะที่คนเห็นได้ชัดมากขึ้นของเขาด้วยแววตาเหมือนน้ำหนักก็จะลดไปเยอะเลย และทุกครั้งที่จะเห็นเขาและดูเหมือนว่าที่รองประธานบริษัทเลย เขาเอ้าเขาดูเหมือนว่ากับ เอ็ม เค เลยในรูปนั้นสองสุดท้ายเลย ว่าเขาเอ้าก็ไม่รู้ว่าจะเรื่องนี้จะแต่ใบหน้าของเขานั้นช่วงนี้จะไร้สไตล์ของฉันจริงๆ สาวๆและคนสนิทของฉันก็ในรอบ หนึ่งพัน ปีเลยก็ได้ เขาเป็นสไตล์ของฉันมากๆเลยค่ะ ดูเขาเคและเขาเหมือนกับเหมาะกับแนวไม้มาก